ถนนพระรามสอง หรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสิบห้า สายดาวคะนองวังมะนาว เป็นถนนที่พาดผ่าน สี่ จังหวัด ไล่ตั้งแต่กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และราชบุรี โดยมีความยาวทั้งสิ้น แปดสิบสี่จุดศูนย์สี่หนึ่ง กิโลเมตร มันคือถนนสายหลักสำหรับการเดินทางสู่ภาคใต้ เฉลี่ยแล้วมีรถสัญจรไปมา สองแสนห้าหมื่น คันต่อวัน ซึ่งถือว่าเป็นการจราจรที่หนาแน่นมากๆ อีกทั้งยังเป็นโซนที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตจอมทองและบางขุนเทียน ซึ่งมีประชากรรวมกัน สามแสนสามหมื่นห้าพัน คน แล้วไหนจะยังมีนักเดินทางขาจรอีก นั่นจึงการันตีได้ว่าถนนพระรามสองมีความต้องการใช้งานสูงมากๆ และนับวันก็ยิ่งจะสูงมากขึ้นไปทุกที แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ไม่ใช่ว่าถนนเส้นนี้เพิ่งจะมีการจราจรหนาแน่น แต่มันมีความต้องการใช้งานสูงมาแล้วเนิ่นนานหลายสิบปี ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นดินลูกรังด้วยซ้ำ ดังนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ในสมัยของรัฐบาลจอมพลถนอมกิตติขจร จึงได้มีการก่อสร้างถนนพระรามสองขึ้นมา เพื่อรองรับความต้องการดังกล่าวโดยเริ่มต้นจากการสร้างเป็นถนนสองเลนแบบสวนกัน ซึ่งก็ใช้เวลาก่อสร้างนานหลายปี จากนั้นก็ขยายให้ใหญ่ขึ้น จากสองเลนเป็นสี่เลน จากสี่เลนเป็นหกเลน ไปเรื่อยๆจนสูงสุดที่สิบสี่เลน ซึ่งในแต่ละโซนก็จะมีเลนไม่เท่ากัน อีกทั้งยังมีการสร้างทางแยกต่างระดับเพิ่มเติม ในจุดที่คิดว่าจำเป็นต้องใช้อีกด้วย นั่นจึงทำให้มันกลายเป็นโครงการก่อสร้างที่ใช้เวลานานมากๆซึ่งถ้าหากนับตั้งแต่เริ่มก่อสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม เลยมาจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นเวลานานถึง ห้าสิบสี่ ปี มากกว่ามหาพีระมิดแห่งกีซาที่ใช้เวลาก่อสร้างราวๆ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น ซึ่งการเปรียบเทียบดังกล่าว มันก็กลายเป็นกระแสโด่งดังในโลกออนไลน์ ซึ่งหลายคนคิดว่ามันใช้เวลามากเกินไป ถึงขนาดเรียกว่าเป็นถนนเจ็ดชั่วโคตร สร้างยังไงก็ไม่เสร็จสักที ส่วนในแง่ของปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นนั้น จริงๆแล้วมันก็มาจากหลากหลายปัจจัยรวมกันซึ่งในคลิปนี้เราจะขอยกตัวอย่างปัญหาหลักๆมาสามข้อ เริ่มต้นกันที่ข้อที่หนึ่งคือชั้นดิน ที่ถือได้ว่าคือปัญหาที่แก้ไขได้อย่างยากลำบาก เนื่องจากชั้นดินที่อยู่ใต้ถนนพระรามสอง มันเป็นชั้นดินแบบดินเหนียวอ่อนที่มีความหนา สิบสองถึงสิบห้า เมตร มันคือชั้นดินที่มีความอ่อนนุ่มมากเป็นพิเศษ ดังนั้นเมื่อถนนพระรามสองต้องรับน้ำหนักมหาศาลจากการสัญจรไปมา มันจึงทำให้เกิดแผ่นดินยุบตัว บวกกับแผ่นถนนค่อนข้างบางอยู่แล้ว มันจึงทำให้ถนนพังเสียหายอยู่บ่อยๆและถึงแม้ว่าจะมีการแก้ไขโดยการตอกเสาเข็มลงไปเพิ่มความมั่นคง แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไป ทั้งตัวเสาเข็มและแผ่นคอนกรีตที่ใช้ มันก็เสื่อมสภาพและพังอยู่ดี นั่นจึงทำให้ถนนพระรามสองเป็นถนนที่ทำยากและใช้เวลานานกว่าถนนเส้นอื่น ข้อที่สองคือเรื่องของผู้รับเหมา ซึ่งโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่แบบนี้ แน่นอนว่าย่อมมีผู้รับเหมารายจ้างเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมารายใหญ่หรือรายย่อย ต่างก็มีส่วนร่วมกันทั้งนั้นและปัญหาก็คือว่ามีอยู่หลายครั้งหลายคราที่ผู้รับเหมาก่อสร้างไม่เสร็จตามเวลาที่กำหนดไว้ ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากหลากหลายปัจจัยรวมกัน ยกตัวอย่างเช่น การวางแผนลำดับงานไม่มีประสิทธิภาพ เครื่องไม้เครื่องมือไม่เพียงพอ บางช่วงเวลาก็ขาดแรงงาน มีคำสั่งเปลี่ยนแผนกระทันหัน จำพวกการรื้อถอนและการสร้างเพิ่มเติม มีปัญหาฟ้าฝนไม่เป็นใจ ปัญหาในการควบคุมแรงงาน หรือแม้แต่ปัญหาเศรษฐกิจในแต่ละช่วงเวลาก็มีผลมากเช่นเดียวกัน อย่างเช่นในช่วงวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง และเหตุการณ์โควิด สิบเก้า มันก็ทำให้ผู้รับเหมาขาดสภาพคล่อง หรือขาดเงินสดมาใช้หมุนเวียนในกิจการ ในขณะที่ต้นทุนและค่าใช้จ่ายต่างๆ ยังคงค้ำคอพวกเขาอยู่ นั่นจึงกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้งานล่าช้า หรือผู้รับเหมาบางรายก็ทิ้งงานไปเลยก็มีซึ่งก็จะเห็นได้ว่าปัญหาความล่าช้าที่เกิดขึ้นนี้ก็มีทั้งแบบที่มาจากตัวผู้รับเหมาเอง และแบบที่ได้รับผลกระทบมาจากปัจจัยภายนอก และข้อที่สามก็คือการสัญจรหนาแน่น ด้วยความที่เป็นเส้นทางหลักสำหรับการเดินทางสู่ภาคใต้ จึงทำให้มีผู้ใช้รถใช้ถนนหนาแน่นมากๆ และเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งของการก่อสร้าง เพราะมันทำให้ถนนเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว กลายเป็นว่าก่อสร้างไปด้วยใช้งานไปด้วยอีกทั้งการก่อสร้างในหลายจุดก็ไม่ได้คุณภาพตามที่กำหนดไว้ หรือไม่ก็ทำได้ตามคุณภาพแล้ว แต่ออกแบบมาไม่ได้คุณภาพตั้งแต่แรก จึงเป็นเหตุทำให้ถนนพระรามสองชำรุดผุพังอยู่ตลอดเวลา และเมื่อถนนพัง ผู้รับเหมาก็ต้องมาซ่อมแซมมันอยู่เรื่อยๆ ทำควบคู่กันไปกับงานในส่วนอื่น จนในท้ายที่สุด มันก็กลายเป็นวงจรสร้างซ่อมหรือทำใหม่และเปิดใช้งานไปพร้อมๆกัน และผลก็คือมันทำให้การก่อสร้างล่าช้าจนสร้างไม่เสร็จสักทีและถึงแม้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ละรัฐบาลจะให้คำมั่นสัญญาว่าจะสร้างให้เสร็จในปีนั้นปีนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใดก็ยังไม่มีใครทำสำเร็จสักครั้ง